สวัสดีครับวันนี้ TP Property ครับพาลูกค้ามาชมบ้าน ในโครงการบ้านพอเพียงหนองไผ่นะครับทับใต้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำเนื้อที่102ตารางวานะครับ บรรยากาศภายในโครงการก็จะเงียบสงบนะครับวันนี้มาช่วงกลางวันนะครับ ตัวบ้านเนื้อที่จะกว้างเยอะมากๆนะครับ จะพาเข้าไปชมภายในบ้านนะครับ เข้ามาในบ้านครับก็ จะเป็นโซนห้องรับแขกนะครับแล้วก็ห้องนอนก็จะเป็นห้องนี้จะเป็นห้องหนึ่งห้องแรกนะครับจะเป็นห้องใหญ่หน่อยนะครับมีแอร์นะครับมีแอร์ให้ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับก็อาจจะ เล็กลงมานิดหนึ่งแต่ก็ไม่เล็กมากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ นะครับ แล้วก็บริเวณรอบ ข้างบ้านก็จะ เทปูนไว้แล้วนะครับส่วนหลังบ้านก็ต่อเติม จะทำอะไรก็ได้นะครับ อากาศดีครับมีต้นมะม่วงมีต้นกล้วยนะครับ ลมพัดเย็นตลอดนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับบ้านหลังนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ล้าน ต้นๆนะครับ สามารถมาชมมาดูบ้านหลังนี้ได้นะครับ ติดต่อมาทาง TP Property ได้เลยครับ ยินดีพามาชมครับขอบคุณครับ